อ๋อ มื้อนี้ออกมาเปิดใจเนาะ
แม่น
ออกมาเปิดใจ พร้อมสิบวกเลยบ่เปิดใจนี่
พร้อมสิบวกเลย
<laughs> พร้อมสิบวก <laughs> พร้อมบวกเลยนะพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ สาวก็บ่ธรรมดาแล้ว เราพร้อมบวกได้นี่นะ เอาเลยเด้อ บาดนี้เจอคนร้อยแล้วบาดนี้ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คน เบิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องออกมาตามหาผู้สาวโสดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ หาพิชิตใจสาวโสดคือเก่าหั่นละเนาะ บ่ว่าสิเป็นผู้สาวโสด สาวแม่ฮ้างนางไม้เนาะ อยู่ในช่องบ่าวลาวพาเพลินนี่ก็มีเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเป็นหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อย สาวใหญ่สาวน้อยก็มีเบิดเนาะ ก็มาเลือกเบิ่งเลือกชม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิดความถึกอกถึกใจเนาะ สนอกสนใจผู้สาวทั้งหลายหั้นแหละ ก็ทักมาแอดมาเด้อพี่น้องเด้อ ข้อมูลการติดต่อเนาะ ขึ้นอยู่ในหน้าจอนี่แหละเนาะ สิเป็นเฟซเป็นไลน์เนาะ แอดมาหาแอดมินได้เนาะ เพื่อที่จะมาขอข้อมูล ขอเบอร์ ขอเฟซ ขอไลน์ของผู้สาวเนาะ แล้วก็ทักมาจีบมาคุยได้เนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ขึ้นโชว์หน้าจอเด้ สิเป็นข้อมูลของผู้สาวเนาะ ขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้ตรงนี้เนาะ ถ้าว่าอยากได้เกิดความสนใจจริงก็แอดมาทักมาเนาะ เฮาก็ยินดีที่จะแจกให้ FC ทุกๆคนนั่นแหละที่ว่าขอเข้ามาเนาะ ถ้าเฮามีเด้ บางคนถ้าเฮาบ่ได้ไปสัมภาษณ์เฮาก็บ่มีคือกันเนาะ อันนี้ก็ต้องขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสาวโสดคนนี้ก็เพิ่นสิออกมาเปิดใจอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเป็นผู้สาวโรงงานเนาะ ทำงานโรงงานว่าซั่นซะ ในบ้านเฮานี่ละ ปะ เพื่อบ่เป็นการรักษาเสียเวลาพี่น้องเอ้ย ไปเว้าไปคุยแล้วก็ไปทำความรู้จักสาวโสดคนนี้พร้อมๆกันเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ผู้สาวโสดเฮาก็นี่เนาะ นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่ ลาวเป็นคนอารมณ์ดีได้สาวอันนี้เพิ่น โดยสบายดี สบายดี
สบายดี
สบายดีอยู่บ่เจ้าน่ะ
สบายดี
บ่ได้พ้อกันโดนเนาะ อันนี้สิเป็นครั้งที่สองก็แม่นเนาะ ที่ว่าได้พบได้เจอกัน สำหรับผู้สาวโสดคนนี้เป็นครั้งที่สอง กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยัง
แกงหน่อไม้
คือกินแกงหน่อไม้แต่เช้าแท้
อยาก
ไผไปหาน่ะ
เขาเจ้าซื้อ
เอ้า เขาเจ้าซื้อว่าซั่น บ่แม่นเจ้าซื้อบ่
คนในเรือนเขาซื้อ
แกงหน่อไม้ใส่หยังอะนะ
ใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่าง
แบบเครื่องมันใส่เบิด
โอ้นึกว่าใส่กบใส่เขียดนั่นนี่นะแบบเครื่องบ่ได้ใส่บ่
ใส่จิหล่อใส่จุจีไปแหละ
โอ้ ก็แซ่บแล้วแกงหน่อไม้ใส่จิหล่อเนาะ เป็นสาวโสดหน้าใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้สาวโสดหน้าใหม่ได้มื้อนี้ พร้อมที่จะออกมาเปิดใจเนาะ เฮาก็บ่อยากเชื่อคือกันแหละว่าเพิ่นโสด
หั้นเด้
เพิ่นโสดแท้บ่โสด 100% บ่ ก็จั่งไปถามเพิ่น เจ้าน่ะโสด 100% บ่
แม่น
โสด 100%
โสด 100%
เป็นคนโสด 100% เด้อพี่น้องเอ้ย ก็แม่นแหละคันว่า คันคนบ่โสดน่ะเขาบ่ออกมาเปิดใจดอกพี่น้องเอ้ยเขาก็ย้านแบบ ผู้บ่าวหรือว่าย้านแฟนเขาร้ายเขาน้อยใจคือกัน แต่อันนี้ก็คือแบบ เพิ่นน่าสิง่วมสิเหงาบ่หรือสิหา คู่ไปลอยกระทงนำบ่ใกล้สิออกพรรษาแล้วเด้ ยังมีคู่ไปลอยกระทงบ่หรือว่าจั่งใดจั่งแบบว่า ออกมาเปิดใจนี่นะเนาะ
อยากมีแหละ
อยากมีอยู่บ่
อยากมี
ยังบ่ทันมีแม่นบ่คู่ลอยกระทงนี่
โดย
เอาล่ะเด้อบาดนี้ถ้าเกิดว่าผู้บ่าวทางฝั่งไทยนี่อยากมา เป็นคู่มื้อวันลอยกระทงเฮ็ดแนวใดน้อบาดนี้เนาะต้องกล้าเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้สำหรับคนไทยนะ แต่ว่าคนลาวเราก็ยังว่าได้อยู่ใกล้กันเด้ซะ ก็บ่แน่เดะคันว่าอยู่ต่างแขวงก็ไกลคือกัน อ๋อมื้อนี้ออกมาเปิดใจเนาะ
แม่น
ออกมาเปิดใจ พร้อมสิบวกเลยบ่เปิดใจนี่
พร้อมสิบวกเลย
<laughs> พร้อมสิบวก <laughs> พร้อมบวกเลยได้พี่น้องเอ้ย โอ้สาวก็บ่ธรรมดาแล้วเราพร้อมบวกได้นี่ไงเอาเลยเด้อบาดนี้เจอคนร้อยแล้วบาดนี้ พร้อมสิบวกแล้วอะนะบวกก็บวก ตามใจเราแหละสุดแต่เราแหละสิบวกบ่บวกกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ขออนุญาตถามเจ้าหนังสือแนวใดก็
ชื่อแอนนี่
สาวแอนนี่ ปาดเด้อพี่น้องเอ้ยชื่อแอนนี่ชื่อก็ชื่อม่วนกะด้อเนาะ สาวแอนนี่เอามาเปิดใจมื้อนี้ พร้อมสิบวกลาวอะ เพราะว่าอยากมีคู่ลอยกระทงเด้ เหลืออีกบ่กี่มื้อเด้นี่เนาะแม่นบ่
แม่น
เจ้ามีแล้วบ่บ่อนสิไปลอยน่ะ เบิ่งทำเลไว้แล้วบ่ บ่อนเขาจัดงานน่ะนะมีแล้วบ่ พอมีบ่
มีแหละ มีแหละ
อันนี้คือไปคูปีเลยบ่อยู่นี่น่ะ
แม่นไปผู้เดียวกับหมู่เทื่อ
ยังบ่ทันมีแบบ ผู้บ่งผู้บ่าวไปนำเนาะ
โดย
ปีนี้ขอให้มีเด้อ
โดย
ขอให้สมหวังเด้อปีนี้สาวแอนนี่ ปัจจุบันอายุจักปีสาวแอนนี่
19 ปี
19 ปีพี่น้องเอ้ย <coughs> 19 ปีเป็นลูกสาวกก เป็นลูกสาวหล้า เป็นลูกสาวกลาง จะเป็นลูกสาวคนที่เท่าใด
ลูกสาวกลาง
ลูกสาวกลางพี่น้องเอ้ย ปัจจุบันนี่ก็คือเฮาเว้าแหละเนาะที่ว่าเพิ่นประกอบ สิว่าอาชีพก็ บ่แม่นดอกมันคือสิบ่มั่นคงเนาะเพราะว่า จักมื้อหนึ่งเจ้าก็ต้องได้ออกมาจากหั้นนะข้อยคิดว่า
โดย อืม
ก็คือเวียกเฮ็ดตอนนี้ก็ เป็นผู้สาวโรงงานว่าซั่น แม่นบ่
แม่น
เป็นผู้สาวโรงงาน คิดว่าสิเฮ็ดไปฮอดมื้อใดสาวแอนนี่
ยังบ่รู้
ไปเรื่อยๆบ่
เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละ
โดยถ้าว่ามี คนมาให้ข้อเสนอแบบว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะนำเพิ่นที่ว่างานที่ดีกว่าหั้น เงินเดือนดีกว่าหั้นเจ้าสิไปบ่
ไป
แต่ว่าอยู่บ้านเราบ่มีเดะ นอกจากอยู่ ต่างประเทศ จั่งสิมี อยู่บ้านเราบ่มีดอกเงินเดือนก็ สิพอส่ำนั้นแหละอยู่บ้านเราน่ะ คันว่าอยู่ไทยแน่นี่โอเคอยู่ น่าสิมีหลายกว่าหั้น ได้หลายกว่าหั้น ต่ำสุดก็ 4-5 ล้านละมั้งถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินบ้านเรานะถ้าไปทำงานฝั่งไทยแต่มันก็อิงตามกับหน้างานคือกัน
อืม
อิงตามกับดวงเราคือกันไปไสคือกันเฮ็ดอยู่ไสก็อิงตามกับดวง ถ้าว่าเราดวงดี เราก็ได้ไป ทำงานที่ดีเฒ่าแก่ที่ดีหมู่ร่วมงานที่ดีหั้นนะ เห็นบ่คนดวงบ่ดีบางคนก็ไปก็บ่ได้เงินได้คำก็มี
แม่น
แม่นบ่
แม่น
พอได้แต่กุ้มปากกุ้มท้องเจ้าของบางทีก็ต่อบัตร ก็เบิดแล้ว หั้นนะ เกี่ยวข้าวแล้วบ่
ยัง
ข้าวสุกแล้วนาเจ้าน่ะ
ยังบ่ได้สุกจ้ะ
อยากเฮ็ดนาอยู่เนาะ
โดย
เฮ็ดนาอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นออกมาเปิดใจน่ะมีโทรศัพท์แล้วบ่
มีแล้ว
มีแหละเนาะ
โดย
อ๋อเจ้าเล่นอิหยังแหน่โทรศัพท์เจ้าน่ะ
จะว่าหยังเกาะ
เจ้าเล่นอิหยังแหน่ข้อมูลการติดต่อถ้าเกิดว่าหนุ่มๆเพิ่น
เฟซลิ้น LINE
โอ้หนุ่มๆเพิ่นสนใจแล้วเราก็ สิได้ให้เขาทักมาเด้แอดมาเด้ ทั้งเฟซทั้ง LINE เนาะ
โดย
มีทั้งเฟซทั้ง LINE เด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> มื้อนี้เรามาเต็มคาราเบลเพราะว่าพร้อมสิบวกอยู่แล้ว ຂໍໃຫ້ໜຸ່ມໆທີ່ວ່າເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມຫັ້ນແຫຼະ ຖ້າເກີດວ່າສົນອົກສົນໃຈເພິ່ນກະຢາກຂໍໃຫ້ເປັນຄົນທີ່ວ່າຈິງຈັງຈິງໃຈແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ມາຫຼອກມາລວງ บ่มาต้มมาตั๋วกัน สิ่งสำคัญก็คือขอให้เป็นคนโสดเนาะสาวแอนนี่
โดย
โสดคือกันกับเจ้าเนาะ
โดย
โสด 100% คือกันนั่นนะ พ่อฮ้างพ่อหม้ายเด้สิคุยอยู่บ่
บ่ฮักบ่มัก
โดยคุยอยู่บ่
คุยกันเขาฮักแท้
คันเขาฮักแท้ กรณีนี่เฮาก็บ่ฮู้คือกันเดะ มันต้องได้ศึกษากันเอาเองเดะ
โดย
บางคนน่ะสิฮักแท้บ่หรือฮักบ่แท้ก็ต้องได้คุยกันนั่นน่ะ เพราะว่าความฮักนี่มันขึ้นอยู่กับคนสองคนเด้
โดยแม่น
บ่มีไผดอกอันสิเข้ามาว่าโอ้ยข้อยคุยเล่นๆกับเจ้าเด้อ มีแต่ผู้ฮักแท้ทั้งนั้นแหละที่ทักมานะ แต่ว่าสิแท้ได้ดนส่ำใดหั้นนะ เจ้าสิจำกัดอายุอยู่บ่
บ่
บ่จำกัดอายุอีก
บ่
มาสร้างว่าแท้บ่จำกัดอายุ จำแหน่เป็นหยัง ย้านแบบว่า
มีแต่รุ่นอ้ายแหละ
เอารุ่นอ้ายขึ้นเมือบ่
แม่น
ย้านแบบหนุ่มใหญ่เพิ่นเด้ซะ หนุ่มใหญ่วัยขึ้นคานลงแต่คานน่ะนะ ย้านเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นโอ้เบิ่งลองอั่นทักไปจีบสาวนี่ดู แล้วบ่จำกัดอายุว่าสิว่าผม80นี่75นี่เพิ่นสิคุยอยู่บ่ เพิ่นสิรับได้บ่สิเตะกะปีบยังดังอยู่ได้ ปัดสิว่าเตะต้นกล้วยก็ยังหักอยู่เด้ปัดสิว่า <laughs> สิลองคุยบ่แบบนี้
ลอง
ลองเบิดเนาะ
แม่น
สาวแอนนี่ สมมุติว่าหนุ่มวัย70หรือว่า80นี่สิข้ามมานี่สิไปลอยกระทงคู่กับเจ้านี่สิไปบ่ <laughs> เอ้า
คันเขาฮักแท้ก็ไปแหละ
ไปปาดเธอพี่น้องเอ้ยเว้าให้หนุ่มใหญ่เฮามีความหวังทำบาดนี่ หนุ่มใหญ่เฮาก็นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่ได้นี่ได้เบิ่งคลิปนี่ คันฮักแท้ก็ไปแล้วว่ะ กล้าควงออกเดทบ่จักอะดิ ควงออกนอกออกสังคมหั้นนะแบบโอ้สาวนี่เลาบ่ธรรมดาเด้อเพิ่นปาดโตพ่อใหญ่อันนี้หรือว่าป้านี่เลาคือเสน่ห์แรงแท้เพิ่นสิว่าควงผู้สาวน้อยมาลอยกระทงสิว่าอีกแล้วเนาะเออโตเขาว่าบ่ธรรมดาเด้อหะงานน่ะ ถือว่าเป็นโตเด่นในงานโลดแหละหะ ถ้ามีแบบนั้นหวา ก็โอเคก็แสดงว่าเจ้าบ่รังเกียจเนาะ
โดย
คุยได้เนาะ
แม่น
คุยได้ทักมาได้พี่น้องเอ้ย ก็น่าเห็นอกเห็นใจเพิ่นอยู่
แม่น
สงสัยเพิ่นโสดมาดนเลยแหละ แล้วก็พร้อมสิสละโสดเลยบ่จักหรือว่าแนวใดหรือว่าอยากบวกซื่อๆบ่ บ่สาวอันนี้
บวก <laughs> โดย
บวกซื่อๆบ่ วันพร้อมสละโสดบ่
พร้อมคือกัน
พร้อมคือกัน คุมื้อนี้นะบ่ได้มีคนทักมาจีบมาคุยอยู่เลยบ่
บ่มี
เอาง่ายๆซะ ผู้บ่าวนำบ้านนี่บ้านใกล้กันนั่นนี่แบบ เขาก็บ่ได้ทักมาเว้ามาคุยบ่แบบคุยเล่นๆอิหยังแบบนี้หั้นนะบ่มีเลยบ่
ก็มีอยู่เขาทักมาคุยเล่น มีแต่แบบนั้นซื่อ
เขาเข้ามาแบบทำนองว่าเขามาจีบเราอยู่บ่
บ่
เออบ่แม่นบ่แบบบ่คือ
มีแต่แบบเป็นหมู่กันนะ
โอ้บ่คือแบบผู้บ่าวผู้สาวเขามาจีบมาคุยกันเนาะ
โดย
สร้างเป็น บ่ว่าติ คนพอหน้าพอตาอยู่สิบ่แม่นแบบว่าสิบ่ตรงสเปกเขาเลยหั้นนะ
มีแต่เป็นหมู่กันซื่อ
มีแต่หมู่เนาะ
โดย
ส่วนมากก็สิหมู่ติดต่อให้หมู่หั้นแหละ ได้ คือสมมุติว่า ข้อยมีหมู่ซะแนวนี้ ข้อยเป็นหมู่กับเจ้าแนวนี้นะ ข้อยก็ติดต่อให้หมู่ของข้อยแนวนี้อ้าวคุยกับลูกผู้สาวคนนี้เป็นหมู่เราเองแนวนี้นะบ่มีบ่แบบนี้
อือ
เออสร้างเป็นเนาะ
บ่มี
บ่มี โอ้ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเกิดผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ สนอกสนใจเด้อพี่น้องเด้ออยากเว้าอยากคุยกับเพิ่นเนาะ ไวๆนี่ได้พี่น้องเอ้ยคันว่า อยากมาเป็นแบบว่าคู่ลอยกระทงนำมัน สาวแอนนี่ก็ดีเนาะเหลืออีกบ่กี่มื้อเด้นี่ ก็สิได้ลอยกระทงนี่ออกพรรษาลาพระเจ้าแหละฮ้วย ลอยกระทงแล้วก็ไปลอยกับเธอเท่านั้นแหละ <laughs> แม่นบ่สาวแอนนี่
แม่น
<laughs>
<laughs>
เออ ก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อฟ้าวเนาะฟ้าวแบบว่า ฟ้าวทำคะแนนฟ้าวเข้ามาจีบมาคุย เพื่อว่าเพิ่นสิ เปิดโอกาสได้ให้เราได้แบบว่าได้มาเที่ยวหาในช่วงงาน เทศกาลนี่แหละเนาะลอยกระทงอยากไปลอยกับเธอแนวนี้นะเนาะไวๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นกำลังใจให้ สำหรับสาวแอนนี่เนาะขอให้ ได้เจอคนที่ว่า ฮักแท้และก็จริงใจ จริงจัง ยอมรับ ในตัวตนของเจ้าเนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็เป็นสาวโสดได้พี่น้องเอ้ยนี่สาวโสดเลยแหละบ่เคยมีครอบครัว บ่เคยแต่งงานเนาะ
โดย
ยังบ่เคยมีครอบครัวได้พี่น้องเอ้ย โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะเฮาก็สิบ่หลายอย่าห่างได้มีแต่ สิได้รบกวนเพิ่นได้ส่ำนี้แหละมันยืดมันยาวเลยเนาะจะเกิดวันหยังเกาะขอลืมถาม
เกิดวันเสาร์
วันเสาร์ ลูกสาวกลาง เกิดวันเสาร์พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าจังได๋ก็เป็นกำลังใจให้เนาะทั้ง ผู้บ่าวโสดและก็ผู้สาวโสด เนาะ ที่ว่าติดตาม บ่าวลาวพาเพลินอยู่ตอนนี้เนาะทั้งผู้เก่าและก็ผู้ใหม่หั้นแหละ คันเกิดความ สนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อตามที่เฮาเว้าหั้นแหละเนาะ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้เนาะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อน้องแอนนี่สาวแอนนี่
โดย
ขอให้เจ้าได้คู่ลอยกระทงไวๆเด้อ
โดย
โดย
<laughs>
<laughs> สิเอาจักคนไปลอยกระทงนำนะ
บอกคนเดียวพอแหละเอาสิหลายใจ
คนเดียวก็พอเนาะ โอ้บ่ได้หลายใจเนาะ
โดย
โดยสบายดีคนเดียวกับคนเดียว
สบายดี
โดย
<laughs>